อาการท้ายสะดุดแล้วก็ต้นมันวูบนะครับ ติดมือขึ้นกว่าเดิมนะ โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของผมอีกหนึ่งคลิปนะครับผมหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมมาใส่คาบูเอ็นโปรนะครับซึ่งคาบูที่ผมใส่ก็บอกเลยว่าราคาแม่งโคตรถูกนะครับผมและก็ผมก็เอามาแต่งปากเพิ่มขึ้นนะครับให้มันเป็นปากขนาดสามสิบมิลนะครับผมซึ่ง ตอนที่ใส่แล้วนะครับผมก็ตามที่ผมได้ลองไล่ดูนะเมื่อวันสองวันเมื่อกี้นะครับ รู้สึกว่า ปลายนะครับผมรอบปลายอ่ะมันยังแบบว่า อ่ามีสะดุดอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ต้นก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมก็จะเอามาเทสนะครับลองวิ่งดูนะว่าหลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับอ่ามันจะวิ่งดีขึ้นไหมนะครับผมอาการท้ายสะดุดแล้วก็ต้นมันวูบนะครับมันจะหายหรือเปล่าสำหรับการแต่งปากแล้วมันมีอาอาการแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมเราจะแก้ไขยังไงนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนะโอเคก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปลองเทส รถกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับว่าอ่า ผมทำอะไรไปบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวจะบอกในคลิปนะโอเคก็ เดี๋ยวตอนแรกก็เลย เราก็ต้องมาลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะครับผม พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ สตาร์ทเครื่องก็สตาร์ทติดง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ แล้วก็การเปิดคันเร่งนะดูนะครับ ค่อนข้างที่จะติดมือขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ อารมณ์ก็เหมือนกับ เคเลียมอ่าก็ว่าได้นะ นี่นะครับ โอ้โห ติดมือขึ้นกว่าเดิมนะครับผมติดมือขึ้นมากๆเลย เดี๋ยวลองออกตัวดูสักหน่อยนะ โอ้โห เปิดนี้ก็คือแบบว่าเปิดออกได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับผมก็เปิดออกได้แล้วก็ไม่วูบด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองขี่แบบว่าขี่เล่นดูนะครับผมว่า ขี่ตั้งแต่ออกตัวทีแรกนะครับ มันจะวูบไหมนะครับผมแล้วก็ท้ายมันจะเดินดีหรือเปล่านะครับผมก็ อาจจะไม่ขี่แบบว่า ยังไงล่ะคุณผู้ชม <laughs> ก็ลองสังเกตอาการรถผมดูก็แล้วกันนะครับผมว่าอาการที่ผมบอกไปนะครับผมก็คือ ต้นวูบเนาะแล้วก็ท้ายวอดอ่ะมันจะมีมาให้เห็นไหมสำหรับรถผมนะครับโอเคปะแล้วก็ไปลองกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม นี่อันนี้ก็ขี่เบาๆก่อนนะ ขี่เบาๆเล่นดูนะครับผม เพราะว่ามันมีบ้านคนอยู่เนาะแล้วก็ไม่ค่อยขี่แรงสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็บิดบิดก็บิดขึ้นตามมือเลยนะ นี่นะเออ ดึงขึ้นดีเลยนะครับคุณผู้ชมดึงขึ้นดีเลยแหละนะครับ ดูดิ ดูดิ หายนะครับเออสำหรับใครที่เป็นดูนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับก็เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดมากๆนะครับผมสำหรับ ใครที่ใช้คาบูเอ็นโปอยู่นะครับผมก็จะรู้ว่าเข็มเร่งของคาบูเอ็นโปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปรับล็อกได้นะในกรณีที่เป็นคาบูเกรดดีๆหน่อยหรือว่าคาบูแท้นะครับจะไม่สามารถทำได้นะครับ อ่าแต่ว่าวันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะมาแจกเคล็ดลับนะครับอ่าเดี๋ยวพาขับรถ ขี่ดูสักสักหน่อยดีกว่านะครับผมเออ <laughs> ผมจะพูดอะไรวะก็พาขับรถดูอาการสักหน่อยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราก็จะวนกลับกันนะครับรู้สึกว่า รถเยอะนะครับ สักครู่นะครับ โอเคนะครับผมคุณผู้ชมก็เมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าจอดรับโทรศัพท์นิดนึงนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรา ขับลองดูขากลับอีกสักรอบนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเอ่ย อันนี้ก็คือขึ้นหนึ่งนะครับ โอ้โหแบบว่า ดึงโคตรดีนะครับคุณผู้ชม มันดึงขึ้นติดมือเลยนะครับ ขึ้นตามรอบเครื่องเลยนะ โหโคตรสุดนะ โอ้โห
ไปแล้วจ้า
โอเคนะผมคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ shop ของผมนะครับผมว่าผมทำอะไรกับคาร์บูเอ็นโปลูกนี้นะครับทำไมมันถึงบิดรอบต้นติดมือแล้วก็รอบปลายมันไม่วูบนะครับผมโอเคก็เจอกันที่ shop ครับไป